ครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันเสาร์ คืนเฮฮาปาร์ตี้ของพวกเราวันนี้ตื่นเช้าไม่เหมือนที่ที่แล้วครับตื่นสายนิดนึง <laughs> แต่ตื่นสายก็ตี 2นะครับวันนี้เราจะไปตกปลาตามสไตล์เดิมครับเป็นแนว rock fishing ตกปลาตามโขดหินชายฝั่งหน้าผาปกติแต่หมายที่จะไปวันนี้เดินค่อนข้างไกลแล้วก็เป็นหน้าผาสูงชันเลยครับ วันนี้ออกเหมือนเดิมครับไปกับนี่พี่ชายคู่ใจพี่เนม
เลยครับเลยครับเลยครับ
แต่วันนี้เขาไม่ได้ขับรถเองนะครับวันนี้ขับรถไปต่อบ้านนาเดเดี๋ยวให้นาเดขับต่อเราออกจากในเมืองประมาณตอนนี้ประมาณตี 2กว่านะครับจะไปถึงบ้านนาเดประมาณตี 2:30นะเดี๋ยวไปนั่งรถนาเดไปต่อเพราะว่าเราเดินทางมาชั่วโมงครึ่ง พี่เนมขับรถไม่ไหวจริงๆเพราะว่าตอนกลับงัดปลาเหนื่อยครับขับไม่ไหวเดี๋ยวไปดูกันครับว่าการเดินทางเราจะได้อะไรไหม แต่การเดินทาง ไปครับ
ว่าเราว่ะ
นี่แล้วครับเรามาถึงบ้านน้าแล้ว
ไปดิ
น้าเอารถออกมาเดี๋ยวเราเอารถคันนี้ เปลี่ยนไว้คันหนึ่งไปรถคันเดียวกันนะครับ ที่เรียบร้อยแล้ว กับทีมงาน 7 8 9 คน มีกล่องข้าวน้อยมาด้วยอ่ะ
กล่องข้าวน้อยดิ ตื่นมาทำตั้งแต่บ่ายตี 1อ่ะ
ไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยวตรงกระทู้แล้ว
ไปครับลุยกัน ครับ ทางเข้ามานะครับ ลงบันได300กว่าขั้น วันนี้เป็นเวลาประมาณตี 4ออกจากบ้านตี 2:30ถึงไม้ตี 4นะถึงไม้กันแล้วนะครับ นี่ไม้ ต่อคันเตรียมอุปกรณ์ จวด มาแล้วครับปลาแต้มแรกของเราวันนี้ ปลาอะไรเอ่ย โอ้ snapper เล็กโอ้โห มาแล้วนะครับ นี่ครับแต้มแรกครับ เป็นปลา snapper นะครับ25น่าจะได้อยู่
แล้ว
ตัวนี้มีไซส์ โดนอีกแล้วครับ
ตัวอะไรตัวอะไรก่อน
snapper ครับ snapper แน่นอน
จะมีรถเดียวก็ได้นะ
<laughs> ให้กำลังใจผมหน่อย เอาอะไรไม่สู้วะ โอ้ย30 เซนขึ้นเถอะ มีไซส์ครับ นี่ครับแต้ม2มาแล้ว
2 ตัวแล้ว
snapper snapper ครับตัวนี้ snapper เลย snapper เลยตัวนี้โอ้ย เอาผมบอกเลยเวลามันเข้าอ่ะรีบตกตอนพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะสายมาไม่กิน snapper เลยตัวเนี้ย อุ้ยขดว่ะ ตัวมันก่อหางมา โอ้ ไม่ขึ้นเลย ไอ้เหี้ยตีสองตัวเลย เข้าไม่เข้าอ่ะ snapper เอาไอ้เหี้ยอย่านะ snapper เข้าไม่เข้าอ่ะดูดิ สองขอตีสองตัวเลย โหดไหมล่ะ นี่ครับเป็นไปได้สองตัวชมพูแจ๋ว
ไม่รู้ขอตัวหนึ่ง
ยังโหด ไปสองขอตีสองตัว
ไปเอามาไหม
ลองเพิ่มอีกสักตะขอดิ
โอ้ยพอแล้วนะ
มีเหยื่อหลายปะ
ครับ เดี๋ยวจะใช้ตก snapper แล้วเป็น ไอ้ปลาหมึกไปตกมาเมื่อวานนะ หั่นชิ้นเงี้ย จะขอใช้เป็น second hook นี่ เดี๋ยวเดิมดึงทิ้ง เดี๋ยวไม้ลงไป ไม้นี้มีลุ้นนะครับเหมือนจะตีเข้าฝูง มาลุ้นกันเลย วันนี้ผมได้ snapper ประมาณ เท่าไหร่6แล้วก็ได้ปลาเก๋าตัวหนึ่งครับเป็นปลาเก๋ารื่น โอ้ยกล้องก็ เดี๋ยวมารอชมกันครับว่าจะได้ไหม นะครับตอนนี้ก็เช้าแล้วพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ทุกคนเขาตีเหยื่อปลอมมันครับแต่ตอนนี้ผมกำลังตกปลาหน้าดิน ตก snapper อยู่เพราะว่ามันเป็นปลาเนื้อดี แล้วสายๆเราค่อยตีเหยื่อปลอมมันครับ นี่มาลุ้นปลาหน้าดิน ว่ามันจะมีตัวไหม กี้มันจะตอดเอ้ยแล้ว โอ้โหวัดไม่ทัน มันกินเหมือน snapper เลย ไงโอ้โหไม่อยู่อีก กระชากไปขนาดนั้นแล้ว นี่ครับนี่ครับมีตอดอยู่ น่าจะตัวเล็กอ่ะ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ครับอยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ โอ้โหกล้องก็ไม่ดี เน็ต snapper ครับตัวนี้มี head shake นี้ แน่นอนเลย snapper แน่นอน Snapper ครับ ไปดีนะครับ มาแล้ว นี่โอ้ยกว้างก็นะ นี่นะครับ ใสสวยเลยครับ อ่ะ กดตีต่อ
ตัวที่สามของน้องเบิร์ด ก่อนฟ้าจะสว่าง มันคือตัวอะไร
เอ๊ะสกอร์เปียนเหรอ เรียกเก๋าเก๋าเก๋า เก๋าอ่ะ
เอ้ยเก๋าครับ
คอสคอส โอ้เนื้อดีอีกแล้ว ไม่ใช่ snapper ว่ะ ไอ้หลามแน่นอนอย่างเงี้ย ไม่เจิกเลย
ถ้าตัวไม่ใหญ่โดนปัดขาแน่มึง
หลามแน่นอน ไม่ใช่ snapper ไม่ head shake อะไรวะ Red scorpion เหรอ เยี่ยเก๋าเก๋าเก๋า เก๋าอ่ะ คอสคอส โหเนื้อดีอีกแล้ว สามไม้สามตัว คอสก็มาคอสก็มา เก๋ารื่น ครับทนไม่ไหวแล้วครับเห็นเพื่อนงัดหลายตัวแล้ว ปลา snapper ได้เก็บ8ตัวแล้ว เรามาเล่นเหยื่อปลอมดีกว่าคราวนี้ ตกปลาเกมเห็นหน้าดีงัดขึ้นมาตัวเมื่อกี้ ใหญ่มาก bonito ไปดีไปเดี๋ยวมาดูเหยื่อปลอมกัน ไม่โต้จริงด้วยเอาหนึ่งก็โดน เฮ้ยหนึ่งออกว่ะ หลุดเหลืองหนึ่งครับ มีหนึ่ง ว้าว bonito มาแล้ว กัดปั๊บปลาด้วยครับ สุดยอด หนึ่งโดนชิงนะครับ ชิงครับผ่านไซผ่านไซ ผ่านไซผ่านไซ มาผ่านไซผ่านไซเกสิบเซน ดูครับ kingfish ครับ นี่ครับ
ใหญ่เว้ยตัวนี้เว้ย
เอานี่ไปเอานี่ไป มึงต้องโดดเลยเลยเลยเอานะครับอย่างนี้ครับ อีกมีสามทางครับ จังหวะนี้ครับ
แล้ว
ลงเลย ลงเลย เอ้ย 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 ไม่เลย ไม่ขึ้นเลยโอ้ยเหี้ยหลุด ไอ้บ้าเอ้ยจะเห็นตัวแล้ว โอ้โหเหนื่อยครับหลุดครับ ไม่ครับโดนกัน แบบชิบหายไปว่าเลย อัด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 ครับอัดเร็ว มาแล้วครับ เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนดูเคลื่อนด้วย อัดมาอัดมา ยกไปเลยโอ้หลุดไปสองหลุดไปสองเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง เอาผมมากินครับเอาผมมากินครับ งานแล้วครับ โดนสามครับ ไม่รอดครับจังหวะนี้โอ้โหใครเห็นก็ว่าตายครับ อย่าให้ได้พูดเยอะเอามา เอ้ย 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 มา มายับ ยับ มาแล้วครับมาแล้วครับ บิ๊กโบดิโต้ครับ หย่อนคันลงครับหย่อนคันลงแล้วยกขึ้นอย่างนี้ครับ เอาคิงกับพี่เมื่อกี้ เอ้ยไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้วอะไรวะเนี่ย แรงดีวะตัวนี้ แรงดีเหนื่อยแล้ววันนี้ อ้าวทำไมต้นมันดีแล้วปลายมันไม่ออกวะเนี่ย เข้าอย่างเดียวเลย ขึ้นไหนได้เนี่ย หนึ่งขึ้นก่อนไหม มันจะมาหากันเนี่ย แม่เอาไว้เลยไปเลยจ้ะไอ้หนึ่ง คิงป่ะ เฮียคิงเข้าคิงแล้วกันมั้งเนี่ย ปากคอน นี่ขนาดจะคิงเนี่ย ฝูงเดียวกันอาจารย์หนึ่ง แมน เฮ้ยเฮ้ยแล้วเว้ย หนาวดิ อุ้ยโมนิโต้ใหญ่ว่ะ ยกได้ไหมนะเอาเด้อเด้อหลบเด้อหลบเด้อ เอ้ยหักจิวะ ไม่หักวะ พี่น้องดูไซปลาดิ โคตรใหญ่ ไอ้ลุยต่ออีก โดนทั้งเหยียบปลอมทั้งเหยียบกินครับงัดกันสนั่นหวั่นฟ้าเลยครับ ทีมงานไม่รู้จักหลับไปนอนครับมา ใครจะขึ้นก่อนขึ้นหลัง ใครขึ้นก่อนขึ้นหลัง โมดิโต้ครับตอนนั้นครับ โอ้โหไซปลา มาดูตัวนี้เหยียบปลอมครับ จังหวะนี้เป็นไงครับจังหวะนี้ อะไรอ่ะแม็กกูน่าเหรอ ทำไมไปงั้นอ่ะ โมดิโต้ใหญ่ ยอด เอ้ยมันโดนเหมือนกัน ไอ้แหลกเพื่อนยากมาแล้ว อีไซ อีไซ ไม่คันมันอ่อนนี่ เหมือนกันนั่นแหละโมนิโต้ เช็คมาแล้ว เอ้ยไปแล้ว นี่อยู่ในเบ็ดนี่ตัวใหญ่อะ โมนิโต้ครับมันเช็คอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ยไม่ขึ้น ไม่ขึ้น มึงเห็นไหมคันกูเป็นสระโอแล้ว มันไม่ขึ้น เอ้ย โมนิโต้ใหญ่เอ้ย รถคันยกขึ้น บริกบอนิโต้ แตกหนึ่ง พี่เนียนหมดแล้วครับ ลงล็อกรอบที่3ครับน่าจะตัวใหญ่ตัวนี้ ลงครับลงมาลงมา ลงมาลงมา อัดเลยอัดเลยคราวนี้อัดเลยอัดเลยอัด อัดเลย อัดกันนี่อัดอีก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 ยกลอยอัดอดลอยลอย เรียบร้อย ไซส์ใหญ่ครับ ครับ มาดูกันว่าจะปลาอะไรครับ ผมกันทุกคนเลยนะครับ เฮ้ยใหญ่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  โบริโต้ใหญ่ครับ สุดยอดแตกหนึ่ง วันนี้อยู่คนเดียวนะครับ มาลากกันแล้วนะครับ ส่งสายครับ อ้าวชุดหายครับ อยู่หรือเปล่าเอ่ย เหมือนปลากินแต่มองไม่เห็นทุ่นครับ เดี๋ยวลองวัดดูก็ได้ครับ โดนอย่างนี้ครับ ดูว่าจะเอาขึ้นยังไงครับ จะเอาขึ้นยังไงครับสูงๆนี่ครับ มาดูว่าผมจะเอาขึ้นยังไงอะ มาลุ้นกันว่าจะเอาขึ้นยังไง อะไรเอ่ย คิงเหรอ ขึ้น มาดูครับการเอาปลาขึ้นแบบที่สูงครับ คิงฟิตครับ ไม่ไหวแล้ว
สองอย่าง มา
ดูว่าจะเอาขึ้นยังไงอะ ลุ้นกันว่าจะเอาขึ้นยังไง อะไรเอ่ย
มาครับมาครับ มาครับ
จริงเหรอ
คิงคิงคิงน้อย
มาดูครับการลงปลาขึ้นแบบที่สูงครับ
เอ้ย โอเค
คิงฟิตครับ ไม่ไหวแล้วสุดท้ายแล้วจบ
เหนื่อย กินข้าว
ถ่ายรูปกันเลย ใช้เราปล่อยนะครับ รอดไหมนะ เป็นไงครับเป็นไงครับยกเอาลูกไปก่อน โดนคู่ครับ จังหวะนี้น้ำเดือด มาอันนี้วิ่งชิบหายเลย
หายจังหวะนี้
มางัด ตรงนี้งัดตรงนี้ แรงกว่านี้แรงกว่านี้ใจอัดอีกอัดอีกใจ เอาละอัดอีกอัดอีก เฮ้ยยินงัดงัดงัดเฮ้ยขาวจั๊วขาวจั๊วขาวจั๊ว
ตัวใหญ่มาก
ปิดเบรกปิดเบรกเอาขึ้นเลยเดี๋ยวเข้าหินทางหน้า งัดขึ้นเลย งัดขึ้นเลยม้วนมีเลย ม้วนเลยม้วนเลย ไม่รู้คนงัดปลาหรือปลางัดคนตอนนี้ เอาให้ขึ้นตัวเล็กๆเอาให้ขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นยกไป อีกโมนิโต้ครับโอ้มันจะลงมาอีกไม่มัด อยู่นะครับมาแล้วเข้ามาแล้วผมเข้ามาแล้ว ลงใกล้ๆเลยนะ ตัวอะไรเอ่ยจะเป็นคิงหรือเป็นโบ แต่ยังไม่เห็นแม็กกันนะวันนี้
ที่ไหนเนาะ
ผมมองไม่เห็นนะพี่นกไกลมากผมปล่อยไปเรื่อย โบนิโต้ใหญ่ครับ ฮึบ สุดยอด อัดอย่างเดียวอัดกันนี่อัดกันนี่คิงบอกว่าคิงบอกว่า โมนิโต้หยอดไปคานลงหยอดไปคานลงยกหยอดไปคานลงกัน หยอดไปคานลง ยกเว้ยสุดยอดครับ <laughs> พูดคำไปไงพี่
เอ๊ะเหยื่อปลอมเรามันไม่ได้ โอ้โหสวัสดีครับ
เริ่มตูน้ำครับโอ้โหไซส์นี้ครับ
โอ้โห
นาดีโดนไปแล้วนะครับ
อยู่ไม่ได้แล้วอยู่
เหลือผมกับพี่นกนะครับไปพี่นกเราสู้ตาย เอ้ย เอ้ย มาแล้วครับผู้พันเบิร์ดมาแล้ว อยู่ไหนกันไม่รู้พี่นกเอามาแล้วพร้อมกัน นะอัดนะเอามาขึ้นมาก่อนนะสู้เขานะโอ้ยเหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่โมนิโต้ชั่วโมงครับ สภาพปลา นู่น สภาพคน นี่ครับ ไทยหมดเลย มา เริ่มจะไม่ไหวแล้วจะถอยกันแล้ว นะครับเสร็จภารกิจเดินทางกลับบ้าน มาที่ได้มาเยอะก็ลงทะเลไปแล้วครับ ดูคลื่น ไม้สวยๆ ทีมงาน ไปครับไปดูปลาที่บ้านกัน สภาพหลังขึ้นจากไม้ครับ งอมกันแล้ว